พระอาจารย์การธุดงค์นี่ มีปัญหาในการฉันอาหารมากไหม ถ้าไม่มีก็อดใช่ไหม
ตอนนั้นที่ที่แม่อายเข้าไปบิณฑบาต มันจะมีข้างหลังโรงเรียนที่แม่อายโรงเรียนแม่อาย พอเดินไปปุ๊บ <laughs> ภารโรงเขารู้เลย <laughs> เขาไปขายประตูหลังมันจะมีเถียงนาอยู่อันหนึ่ง พอเช้ามาไอ้เจ้าของเถียงนาตอนนั้นเขาปลูกถั่วเหลืองอยู่ เนี่ยอันเนี้ยครับพระธุดงค์มาบ่อยมากเลยพักกันนี่แหละ พอมาปุ๊บมันเหมือน ไม่รู้เป็นยังไงก็เดินเข้าไปเด็กก็เตะบอลกันอยู่ มันคนบอกหรือไงไม่ลืมไปแล้วล่ะน่าจะคนชี้ว่าเออเนี่ยไปทางนี้นะครับไปพักอะไรทำนองนี้แต่ตอนนี้จำไม่ได้มันเข้าไปตรงไปพักที่นั่นเองไงมันจะเป็นเถียงกระท่อมอยู่ กระท่อมแล้วเป็นนั่นอยู่ ก็เลยคือตรงนี้เป็นที่พักของพระธุดงค์เลย เราก็เข้าไปนั้นพักแล้วก็มาบิณฑบาต ปรากฏว่ามันได้ข้าวเหนียว หน้าสังขยาแล้วไงห่อหนึ่งไข่เค็มสองลูกขนมเปี๊ยะหนึ่งอันนั่นน่ะหนึ่งวันที่อยู่ได้ ก็คือเขาใส่บาตรมาแต่นี้ ตอนที่ไปภูชีฟ้าลงจากภูชีฟ้าบ้าน บ้านอะไรสักอย่างชื่อพระราชทานเป็นหมู่บ้านแล้วเป็นกะเหรี่ยงอยู่ บิณฑบาตเดินไป ไอ้เด็กนั้นก็อาตมา อาตมา <laughs> เด็กเล็กๆกันนะ แล้ว คนที่ผู้หญิงที่ที่อยู่กับเด็กก็พูดบอกรอรอกองเดี๋ยว ให้หัวหน้าหมู่บ้าน เขาใส่บาตรแบบนั้นเลย เขาก็ใส่กลับมาหน่อยนึง ไปกันห้าลูกไงไปเจอกันห้าลูกลงจากภูชีฟ้าเนี่ย เขาไปส่งไว้ที่ภูชีฟ้าญาติของพระ ก็จะให้ไปธุดงค์กันตอนหลังเราขอแยก เพราะว่าถ้าไปเป็นกลุ่มมันยุ่งยากไง เราเดินไปแล้วไปไปถึงพระฝางข้ามไปเนี่ย จากภูชีฟ้าเลาะไปเนี่ยไปดูแผนที่ไปผาตั้งไปอำเภอเวียงแก่น วังไอ้ป้องอะไรเนี่ยแถวนั้นนะแล้วก็ไม่ได้เลยไปที่ อะไรสาม ที่มันเป็นสามสามเหลี่ยมทองคำอ่ะไม่ไม่ได้ไปเชียงของไม่ตัดเข้ามาอำเภอเวียงเชียงรุ้งก็มาที่หลวงปู่ขาน ไปที่หลวงปู่ขานแล้วก็ทะลุมาแม่จัน แม่จันแม่อะไรก่อนถึงแม่
ครับ
ก่อนถึงฝัง ก็ไม่อายนะไม่อายที่ไม่อายเนี่ยไปบิณฑบาตแล้วได้แค่นั้นแต่ว่าตอนที่อยู่ภูชีฟ้าเนี่ยลงไปที่หมู่บ้านนั้นลงออมว่าลงเก้าหรืออะไรไม่ใช่ไม่ใช่ลงเก้า
ครับ
อะไรสักอย่างชื่อชื่อคล้ายๆชื่อพระราชทาน เขาก็ใส่กับข้าวให้นิดเดียวให้ทุก องค์ที่พรรษาเยอะ ทีนี้องค์อื่นก็ ข้าวคนเราตะพีตะพีอะไรพอมีข้าวก็ฉันแค่ข้าวนั้น แล้วตอนคืนวันนั้นหนาวโคตรๆเดินไปแล้วมันมืดแล้วมันไม่มีที่ปัก ปรากฏว่าบางองค์ก็เข้าไปใต้ถุนสะพานไป ซุกตัวกันอยู่ตรงนั้นตรงนี้เราก็เดินเดินไปไปเจอเถียงนา ไม้แค่ ไม้แค่ แค่เอ็นตัวได้แค่นั้นได้ นั่นแหละ นอนนอนแบบหนังจีนนะมั้ง
อือฮึ
<laughs> คือมือวางที่ตัวแล้วก็อยู่บนไม้ไม้แค่นั้นมันก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรแล้วหนาวมากๆช่วงนั้นหน้าหนาวพอดีเดือนมกรา เอาก่อนมกราด้วยซ้ำไป กำลังหนาวกำลังเริ่มหนาว พอหลังจากนั้น ช่วงที่เดินไปนั้นมกราแล้วมั้ง เพราะว่ามันไปที่วัดหลวงปู่สัง เราก็ไปหลวงพ่อเปลี่ยน พอไปเสร็จแล้วจากร้อนกับหลวงปู่สังเขาก็ไปส่งที่ภูชีฟ้า ตอนช่วงอยู่วัดหลวงพ่อเปลี่ยนอะไรเนี่ยหนาวแบบ สิบสององศาพูดกันนี่ก็ควันออกปาก
ครับ
ควันออกปากนึกถึงตอนนี้มันก็ไม่ได้มีความรู้สึกอันนั้นอยู่แล้ว นั่นแหละฉันข้าวอย่างเดียวก็ไปได้ก็เดินไปก็ไปลงผาตั้งผาตั้งก็ พวกจีนห่อที่มาลบที่ ที่อะไรอำเภอลมสักเอ้ยอะไรนะ ที่เป็นสมรภูมิรบเขาค้อเขาค้อเออที่เขาค้อนั่น
เขาค้อ
แล้วเสร็จแล้วก็ในหลวงก็ให้ เป็นคนไทยจดทะเบียนเป็นคนไทยให้บัตรประชาชนอะไรก็อยู่ไปอยู่ที่ผาตั้งผาตั้งมันจะลงไปแล้วมันจะเป็นมีเหมือนเป็นวัดมีพระพุทธรูปอยู่แล้วมันจะเป็นช่วงหนึ่งแล้วก็ถนนก็จะลงล่างไปอำเภอเวียงแก่น นั่นแหละไปงั้นเดินไปงั้นแหละ เดินเป็นบ้าเป็นหลังไป หวังไอ้ป้องอะไรตรงนั้นแหละ ไปทางนั้นแหละแล้วก็ไป เชียงของ แต่ไม่ได้ว่าแวะไปสามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงของ ตีลัดเข้ามา มา อำเภอที่หลวงปู่ขานอยู่ เวียงเชียงรุ้งเวียงอะไรนั่นน่ะนั่นน่ะเวียงเชียงรุ้งมั้ง แล้วก็ตีมาไปทะลุแม่จันออกแม่จันก็ไป ไปแม่อาย ฝางนะ แล้วตีกลับ ก็เลาะแม่น้ำตอนที่ไป ไปอำเภอเวียงแก่นน่ะเขาก็ชี้ไปแล้วมันจะมีป่าช้าผีตาย มันก็เริ่มเย็นยังไม่ทันพบยังไม่พบเพเลย ให้เด็กไปส่งเด็กมันไม่ไป <laughs> เด็กมันไม่ยอมไป <laughs> เด็กมันกลัว ไปก็จะมีวัดมีศาลาเป็นศาลาไม้อยู่ แล้วก็อยู่ติดแม่น้ำโขง ที่แม่น้ำโขงนี่ได้ยินเสียง กลางคืนนะเหมือนอะไรใหญ่ๆปลาใหญ่ๆตีโพล้ง ได้ยินตีอยู่ แล้วเราก็เดินเดินไปแล้วก็กำหนดไอ้ตาในเนาะ ตรงไหนที่มันเป็นวังนะ บางทีมันมีอยู่สองตัว คนละสีกันก็พันมันก็อยู่ข้างล่าง อยู่ใต้วังน้ำวนแม่น้ำโขง อืมบางที่ก็มีเจดีย์เก่าอยู่อะไรเงี้ย มีอยู่ก็ไปพักกันบ้างอะไรบ้าง ที่ มันเดินไปก็พักไปนั่นแหละ
ครับ
ก็ธุดงค์ไปเนี่ยแล้วมันไม่ได้สนใจอะไรนะคือตอนนั้นนะจิตมัน ก็บอกแล้วลงมาถามหลวงปู่อ่ำมันว่างไง หลวงปู่อ่ำว่างอย่างนี้ไม่ได้มันเป็นการคานามีอยู่ เพราะมันมันไม่หลับแล้วเปิดออกแล้วเข้าไปสู่ความแต่ถ้าเป็นทั่วๆไปมัน อดไม่ได้หรอก สายแน่นอน ก็ขึ้นไปถามเรื่องที่มันทำไมไม่หลับทำไมมันทะลุออกไปมันไปเปิดอะไร ทำไมไปรู้ความคิดไปเห็นความคิดคือไม่ใช่เห็นความคิดที่พูดว่าเห็นความคิดคือความคิดมันชัด ชัดสัมผัสได้ ความคิดความปรุงแต่ง สัมผัสได้แล้วตัวมันไม่มี ตัวมันหาย แต่มันไปเปิดเหมือนเหมือนเรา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 ไม่ได้หลับ ไปเปิดแต่มันไม่มีตัว มันไปเปิดเหมือน ไอ้พวกที่เที่ยวที่ถอดกายทิพย์มันก็เป็นอีกอย่างแต่เราไม่ได้หลงเราก็กำหนดมันไม่ไปกับความปรุงแต่ง ไม่ไปกับสังขารที่ปรุงแต่งก็ สลัดมันหลุดสลัดหลุดก็เข้าความไม่มีไม่เป็น